ครับสวัสดีนะครับ วันนี้อุดรธานีทีวีนะครับ มาให้แนวทาง เลขท้ายสองตัวนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ โดยใช้การ หลักการทางคณิตศาสตร์นะครับความน่าจะเป็นนะครับ รวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็ให้คะแนน ในชุดตัวเลข ที่ออกมาแล้วนะครับ สามสิบปีนะครับย้อน หลังไปจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่นะครับย้อนไปนะครับสามสิบปีนะครับ ก็มาให้คะแนนนะครับ ก็จะมีชุดตัวเลขนะครับ เป็นดังนี้นะครับ ก็ให้สมาชิกเราจด ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ชุด เลขท้ายสองตัวนะครับ สองตัว งวดวันที่หนึ่งนะครับ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับลำดับที่หนึ่งนะครับ ที่มีคะแนนสูงสุดนะครับก็คือ เก้าสองนะครับเก้าสอง ห้าสิบเก้าคะแนนนะครับ ห้าสิบเก้าคะแนนนะครับ ลำดับที่สองนะครับ ลำดับที่สอง ห้าแปดนะครับ ห้าสิบแปดคะแนนนะครับคะแนนเท่ากับ ชุดตัวเลขเลยนะครับ ต่อไปก็เป็น ลำดับที่สามนะครับลำดับที่สาม ลำดับที่สามจะมีชุดตัวเลข หก เจ็ดนะครับ หกเก้า สองหก ห้าเก้านะครับห้าเก้าก็ยัง ทำคะแนนได้ สูงนะครับ ห้าสิบคะแนนนะครับห้าสิบคะแนนนะครับ ต่อไปลำดับที่สี่นะครับลำดับที่สี่ เจ็ดเก้า และ ศูนย์ห้าครับ สี่สิบเจ็ดคะแนนครับ ต่อไปลำดับที่ห้านะครับ สี่เก้า สี่สิบสามคะแนนนะครับ ลำดับที่หก สองห้าครับและห้าหก สี่สิบสองคะแนนครับ ลำดับที่เจ็ด แปดเก้า สี่สิบเอ็ดคะแนนครับ ลำดับที่แปด ศูนย์สอง หกแปด สามหก และ สามห้าครับ สามสิบแปดคะแนน ลำดับที่เก้านะครับ แปดหนึ่ง สามสิบเจ็ดคะแนน ลำดับที่สิบครับ แปดสอง และ หนึ่งสี่ครับ สามสิบหกคะแนน ต่อไปนะครับลำดับที่สิบเอ็ด ลำดับที่สิบเอ็ด ห้าเจ็ด สามสิบห้าคะแนน ลำดับที่สิบสอง เจ็ดแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง สามสิบสามคะแนนครับ ลำดับที่สิบสาม หนึ่งห้าครับหนึ่งห้าก็ยังมีคะแนน ที่สูงอยู่นะครับสามสิบสองคะแนนครับ ลำดับที่สิบสี่ เจ็ดหนึ่ง สามสิบเอ็ดคะแนน ลำดับที่สิบห้า สามสี่ สองสี่ สามสิบคะแนน ลำดับที่สิบหก เก้าสาม ยี่สิบเก้าคะแนน ลำดับที่สิบเจ็ด หนึ่งสอง และสองเจ็ด ยี่สิบแปดคะแนนครับ ลำดับที่สิบแปด ศูนย์สาม ยี่สิบเจ็ดคะแนน ลำดับที่สิบเก้า สี่แปด ยี่สิบหกคะแนน ลำดับที่ยี่สิบนะครับ หนึ่งหนึ่ง ยี่สิบห้าคะแนน นี่คือยี่สิบอันดับนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นชุดที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะมีชุดตัวเลขแปดแปด สี่หก สามแปด สี่ห้า ยี่สิบสี่คะแนนนะครับ ลำดับที่ยี่สิบสอง ศูนย์หนึ่ง สี่เจ็ด หนึ่งหก ยี่สิบสามคะแนนครับ ลำดับที่ยี่สิบสาม หกศูนย์ หกหก ยี่สิบสองคะแนน ลำดับที่ยี่สิบสี่ สอง สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ยี่สิบเอ็ดคะแนน ลำดับที่ยี่สิบห้านะครับ หนึ่ง สาม ยี่สิบคะแนน ลำดับที่ยี่สิบหก ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ สิบแปดคะแนนนะครับ ลำดับที่ยี่สิบเจ็ด เจ็ด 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 มีสิบเจ็ดคะแนน ลำดับที่ยี่สิบแปด สาม เจ็ด สิบหกคะแนนครับ ลำดับที่ยี่สิบเก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม และเก้า เก้านะครับ สิบสี่คะแนนครับ และลำดับ สุดท้ายนะครับลำดับที่สามสิบ สอง สอง สี่ สี่ สิบสองคะแนนครับนี่คือสามสิบชุดตัวเลขนะครับ ให้สมาชิกเราได้จดไว้ก่อนนะครับ อุดรธานีทีวีจะมา คัดสรรนะครับ ตัดลงให้อีกในครั้งต่อไปนะครับ ครั้งนี้เราทำให้ สมาชิกจดไปในลำดับที่ หนึ่งนะครับที่มีคะแนนสูงสุดนะครับ สูงสุดนะครับสูงสุด ก็คือ เก้าสอง ลำดับที่สองก็คือห้าแปดนะครับห้าแปดนะครับ ก็มีชุดตัวเลข พอสมควรนะครับก็ให้สมาชิกเราจด ตอนนี้ อุดรธานีจะมาจัดเรียงให้เห็น ง่ายๆนะครับให้เห็นง่ายๆดังนี้นะครับ จะทำเป็น ชุดเด่นนะครับชุดเด่น ครับชุดเด่น ชุด เด่นมากนะครับ โดยเรียงคะแนน จากมากไปหาน้อยนะครับ ลำดับที่หนึ่ง จะเป็นเก้าสองครับเก้าสอง ห้าแปด หกเจ็ด หกเก้า สองหกนะครับนี่คือชุดเด่นมากนะครับชุดเด่นมาก สองหกห้าเก้านะครับ เจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้า ศูนย์ห้า สี่เก้า สองห้านะครับชุดเด่นมาก ชุดเด่นนะครับชุดเด่น ชุดเด่นนะครับ ก็จะมีห้าหก แปดเก้า ศูนย์สอง หกแปด สามหก สามห้า แปดหนึ่ง แปดสอง หนึ่งสี่ ห้าเจ็ดนะครับนี่ก็คือชุดเด่น ต่อไปจะเป็นชุดรองนะครับชุดรองนะครับชุดรอง ก็จะประกอบไปด้วย เจ็ดแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง หนึ่งห้า เจ็ดหนึ่ง สามสี่ สองสี่ เก้าสาม หนึ่งสอง สองเจ็ด ศูนย์สาม สี่แปด หนึ่งหนึ่ง แปดแปด สี่หก สามแปด สี่ห้า ศูนย์หนึ่ง สี่เจ็ด หนึ่งหก หกศูนย์ หกหก สองสาม แปดศูนย์ ศูนย์สี่ หนึ่งสาม ห้าห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ด สามเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม เก้า เก้า สอง สอง และ สี่ สี่ นะครับ ก็มาจัดชุดให้สมาชิกเราได้ดูง่ายนะครับ มีชุดเด่นมากนะครับ เด่นมากคือ เก้าสอง นะครับ กับ ห้าแปด นะครับ เก้าสอง กับ ห้าแปด ก็คือมีคะแนนสูงสุดนะครับ คะแนนสูงสุด สอง ชุดตัวเลขนะครับ ส่วนอันดับต่อไปก็เรียงตามค่าคะแนนนะครับ นี่คือการจัดอันดับตามค่าคะแนนนะครับ ในครั้งต่อไปอุดรธานีทีวีจะนำสูตรนะครับมาตัดให้เหลือน้อยลงนะครับ ตอนนี้ก็ให้สมาชิกเราจดไปให้เห็นตัวเลขครอบคลุมไว้ก่อนนะครับ ในชุดเด่นมากนะครับ เด่นมากนะครับ อันนี้ชุดเด่นนะครับ ชุดเด่น ชุดรองนะครับ ชุดรองครับ ก็มีชุดตัวเลขให้สมาชิกเราได้จดไว้ก่อนนะครับ ยังไงมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมก็ติดตามจากอุดรธานีทีวีแล้วก็คณิตพารวยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับอุดรธานีทีวีแล้วก็คณิตพารวยนะครับ ขอให้รวยในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ท่านใดจะบูชาเหรียญพระราหูนะครับ ของวัดสว่างธรรมบันดาลนะครับ แล้วก็ได้เหรียญท้าวเวสสุวรรณด้วย สองเหรียญ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนท่านใดอยากร่วมทำบุญนะครับ มุงหลังคานะครับ ศาลาวัดนิทัศนาลัยก็ติดต่อมาที่ไลน์นะครับได้นะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ